เซ็ต เลยบ่ได้ซื้อได้เพิ่นจักเทื่อ มาเบิ่งมื้อนี้เบิ่งบ่ได้ หลายไปนะ มาสำนักงาน มองมาแต่ไหนกันขาวเครื่องขาวจานพานอยู่ ดอกทำงานก่อน ทำงานส่งก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ มืดนะพี่น้องมันมืดจ้ะ อยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน มาสิเซ็ตแต่หลายมือเราก็บ่ได้เซ็ตพี่น้อง ถึงมามองเห็นมันเวิงบ่ได้มันคล้ายไปหมด เพิ่นก็สิว่ามันลายอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นเอาบ่เว้าเนาะ เพิ่นก็สิยาก สวัสดีเช้าวันพฤหัสจ้า ทักทายพี่ทักทายน้องวันนี้ทำงาน ตอนเช้าๆมาถึงแล้วทีนี้มองเห็นกระจกพี่น้องคลิปนี้นะคะขอพี่น้องทุกท่านโชคดีมีชัยค่ะ ทำอะไรก็สำเร็จสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะค่ะขอบคุณหลายๆจ้า ก็เลยเลยมาสำนักงานก่อน มาสำนักงานก่อนไม่เห็นกระจกกัน มันมัวหลายเนาะ ก็เลยขอสิทธิ์ก่อนเจ้าหน้าที่เพิ่นมาพี่น้อง กระจกร้ายไปหมดแล้ว ปกติต้องเซ็ตทุกเช้าล่ะ แล้วทีนี้เฝ้า เซ็ต ห่อนแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้แดดแจ่มแต่เช้าเลยค่ะ มาแต่บ้าน เพราะท่านได้แวะไปหาหลานอยู่ ดูไม่ได้ โอ้ยมืดเด้พี่น้องมืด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  เสร็จภารกิจนะพี่น้อง มาสิเซ็ตแต่หลายมือเราก็บ่ได้เซ็ตพี่น้อง จนมามองเห็นมันเวิงบ่ได้มันคล้ายไปหมด กระจกลายไปหมดแล้ว ปกติต้องเซ็ตทุกเช้าล่ะ แล้วทีนี้ฝ้าว เพิ่นก็สิว่ามันลายอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นเอาบ่เว้าเนาะ แล้วทีนี้ยาก ดอกทำงานก่อน ทำงานส่งก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ อย่าง มันก็เด็กน้อยมาเล่นนะพี่น้องก็เด็กน้อยมาเล่นอันตราย แน่นอน ขออนุญาตทำงานด้วยนะคะ ก็สิเป็นแมงบินแน่แมงบินชนแน่เนาะ เป็นข้าวเต็ม เพิ่นก็สิว่ามันลายอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นเอาบ่เว้าเนาะ แล้วทีนี้ยาก ทำงานนะคะวันนี้ทำงานจ้า วันนี้ ก็เลยเลยมาสำนักงานก่อน มาสำนักงานก่อนไม่เห็นกระจกกัน มันมัวหลายเนาะ ก็เลยขอสิทธิ์ก่อนเจ้าหน้าที่เพิ่นมาพี่น้องเลยบ่ได้สิได้เพิ่นจักเทื่อ มาเบิ่งมื้อนี้เบิ่งบ่ได้ หลายไปนะ จบหน้าสำนักงานพี่น้องมันหลายเนาะ มันเป็นแต่เบิ่งขออนุญาตเซตก่อนเด้อจ้า เพิ่นก็สิว่ามันหลายอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นเอาบ่เว้าเนาะ เพิ่นก็สิยาก ดูไม่ได้ โอ้ยมืดเด้อพี่น้องมืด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  เสร็จภารกิจนะพี่น้องคลิปนี้นะคะขอพี่น้องทุกท่านโชคดีมีชัยค่ะ ทำอะไรก็สำเร็จสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะค่ะขอบคุณหลายๆจ้า มืดนะพี่น้องมันมืดจ้ะ อยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน มาสำนักงาน มองมาแต่ไหนกันขาวเพื่อนขาวจันพานอยู่ นี่ เพิ่นก็สิว่ามันหลายอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นเอาบ่เว้าเนาะ เพิ่นก็สิยาก ดอกทำงานก่อน ทำงานส่งก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ ทำงานนะคะวันนี้ทำงานจ้า ก็สิเป็นแมงบินแน่แมงบินชนแน่เนาะ เป็นข้าวเป็นเนาะ เสาร์นี่ก็ประมาณนี้แหละขอขอบคุณหลายสำหรับคลิปนี้นะคะมาบ่ท่านในอย่างนี้พี่น้องมาฮอดแล้วที่เห็นมองเห็นกระจกอ่าเบิ่งมาได้เนาะค่ะผมเผาอย่างกับว่าในวีกระจกรู้สึกว่า จะมีแต่รอยเนาะค่ะที่ขออนุญาต เช็ดกระจกก่อนนะคะ ทำงานไปด้วยส่งทั้งสองอย่าง ก็สิเป็นแมงบินแน่แมงบินชนแน่เนาะ เป็นข้าวเป็นนี่ ห่อนแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้แดดแจ่มแต่เช้าเลยค่ะ มาแต่บ้าน เพราะท่านได้แวะไปหาหลานอยู่ มาสิเซ็ตแต่หลายมื้อเราก็บ่ได้เซ็ตพี่น้อง จนมามองเห็นมันเวิงบ่ได้มันคล้ายไปหมดดอกทำงานก่อน ทำงานส่งก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ กระจกรู้สึกว่า จะมีแต่รอยนะคะที่ขออนุญาต เช็ดกระจกก่อนนะคะ ทำงานไปด้วยส่งทั้งสองอย่าง เช็ดเองเลยพี่น้องถึงเวลาก็ทำไปเลยไม่ต้องใครบอก แบบเมื่อกี้นานๆแท้ๆเบอร์แท้ๆมันยังค่อย เลยบ่ได้ซื้อได้เพิ่นจากเทื่อ มาเบิ่งมื้อนี้เบิ่งบ่ได้ หลายไปนะ คลิปนี้นะคะขอพี่น้อง